สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการต้องไปโดน เราอยู่ที่งานมิสแกรนด์อุดรธานีนะครับ ด้านหลังนี้ก็เป็นน้องๆสาวงามนะครับ 10 กว่าท่านนะครับ ก็เรียกได้ว่าทุกคนสวยหมดทุกคนเลยนะครับ ผมในฐานะที่เป็นสนับสนุนอีกท่านหนึ่งนะครับ นี่ป้ายซิเนต้าอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ได้รับเกียรตินะครับให้มาเป็นกรรมการในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ และค่ำคืนนี้แหละครับจะตัดสินว่าสาวงามนะครับ อุดรธานีมิสแกรนด์อุดรธานีท่านใดนะครับ คนไหนสาวสวยคนไหนที่จะได้เป็นตัวแทนนะครับของมิสแกรนด์อุดรธานีครับเพื่อจะไปชิงมงทองในเมษายนปีหน้าลุ้นนะครับ แล้วก็เชียร์พวกเธอไปพร้อมๆกันนะครับ และบรรยากาศข้างนอกเนี่ยคนเยอะมากๆนะครับ เรียกได้ว่าในฮอลล์เนี้ยเต็มฮอลล์แล้วก็ PD ของจังหวัดอุดรธานีจัดเต็มมากๆ มีเซอร์ไพรส์ด้วย มีแขกรับเชิญพิเศษด้วย จะเป็นใครและบรรยากาศจะเป็นอย่างไรตามมาเลยนะครับผมมาตามมาเลยมา
Showtime. Det är showtime. There is no time like showtime after dark. Det är showtime after dark. Showtime. Det är showtime. Showtime, heta nätter. Vi ska glittra i paljetter. Showtime, det är showtime after dark.
สาวหุ่นสวยสุขภาพดี by Seneta Collagen and Fiber ครับ
ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารจาก Seneta Collagen and Fiber ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลพิเศษรางวัลนี้ค่ะ
ครับผมสำหรับสาวงามที่ได้รับรางวัลสาวหุ่นสวยสุขภาพดี by Seneta Collagen and Fiber เธอจะได้รับเงินสดมูลค่า 5,000 บาทครับ พร้อมสายสะพาย มาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่รอช้าฮะ ขอแสดงความยินดีกับ MGUD MGUD 14 ครับ ขอแสดงความยินดีกับ MGUD 14 Miss Grand เมืองอุดรธานีครับ
ชนทิชาซิเซ็งค่ะ
ยินดีด้วยกับ MGUD 15 ครับ
มิสแกรนด์วังสามหมอค่ะ กุลณัฐหงศรีเมือง ยินดีด้วยนะคะ ขวัญใจอุดรธานี
คุณคิดอย่างไรกับประโยคที่ว่า Miss Grand คือเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย
แน่นอนและถูกต้องที่สุดค่ะ เวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย ก็คือเวที Miss Grand Thailand และเวที Miss Grand อุดรธานี ก็จะเป็นอีกหนึ่งเวทีที่แน่นอนค่ะว่าจะได้รางวัลจังหวัดที่ยอดเยี่ยมที่สุด เพราะจากการจัดงานแล้ว ทุกคนคงเห็นและเป็นประจักษ์นะคะ ว่าเวทีนี้ทำออกมาได้ดีขนาดไหน น้ำพึ่งเชื่อค่ะว่า ทุกๆคนก็เห็นไม่ต่างกัน ว่าเวทีอันดับหนึ่งคือเวที Miss Grand Thailand ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องยอมรับนะคะว่าเวที Miss Grand Thailand เป็นเวทีที่เติบโตมาอย่างรวดเร็ว ด้วยความสามารถของบอสณวัฒน์ อิสระไกรศีลและแรงสนับสนุนของทุกคน อีกทั้งยังเป็นเวทีที่ค้นหาสาวงามที่พร้อมใช้ได้อย่างยุติธรรม ด้วยผลงานที่ประจักษ์นะคะทำให้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเวที Miss Grand Thailand เป็นเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย และฝนขอพูดตรงนี้เลยนะคะว่า ฝนเกิดที่แกรนด์ฝนก็ขอจบที่แกรนด์และอยากให้ทุกคนพูดพร้อมกันนะคะ นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์ We are Grand one and only.
มิสแกรนด์อุดรธานี 2023 MGUD 07 ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
มิสแกรนด์น้ำสมค่ะ
และนี่คือมิสแกรนด์อุดรธานีประจำปี 2023 คนใหม่ของเราครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้เธอด้วยนะครับ
และในการนี้ค่ะ ขออนุญาตมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ก่อนนะคะ กับมิสแกรนด์อุดรธานี 2023 ค่ะ
ต้องบอกเลยว่า
ทุกคนที่เดินทางมา
และเธอจะไม่ทำให้อุดรธานี
อย่าลืมเป็นกำลังใจค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ก็เรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจนะครับ ตื่นตาตื่นใจแล้วก็สุดท้ายนะครับ เราก็อยู่จนจบนะครับ แล้วก็ได้รู้แล้วครับว่าผู้ชนะเลิศก็คือหมายเลข7นั่นเองโอ้โหเรียกได้ว่าความสูงของเธอที่สูงสง่านะครับ เดินของเธอได้เดินได้เฉิดฉายมากๆ และตอบคำถามดีด้วย แล้วก็ได้รับรางวัลไปหลายต่อหลายรางวัลที่สปอนเซอร์มอบให้กับเธอนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเบอร์7ด้วยนะครับ ที่เป็นตัวแทนนะครับมิสแกรนด์อุดรธานีนะครับ 2023 นี้ และหวังว่าในเวทีใหญ่นะครับ เดือนเมษายนปีหน้า เราจะได้เห็นมิสแกรนด์อุดรธานีคนนี้นะครับ เป็นทีมมิสแกรนด์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ และอย่าลืมนะครับ กด ไลค์นะครับเพจต้องไปโดนแล้วก็ YouTube ช่อง YAMA entertainment ด้วยนะครับ ติดตามนะครับว่าครั้งหน้านะครับ ต้องไปโดนจะเป็นอะไรนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ